สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวงดนตรีพื้นบ้าน4ภาคนะคะ คุณครูผู้สอนนางสาวจริยาโคสุวรรณ เรามาดูวงดนตรีพื้นบ้าน4ภาคกันนะคะ มาเริ่มที่ภาคเหนือค่ะ วงดนตรีภาคเหนือนะคะ ประกอบไปด้วยวงกลองแอว วงสล้อซอซึง วงกลองมองเซิง วงกลองปู่เจ วงปี่จุมนะคะ ส่วนโอกาสที่ใช้ในการบรรเลงมีความแตกต่างกัน อาทิวงกลองแอลจะนิยมไปใช้บรรเลงประกอบฟ้อนเมือง วงกลองมองเซิงนิยมใช้บรรเลงประกอบการฟ้อนเซิงดนตรีที่บรรเลงในวงดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือที่สำคัญต่างๆ ได้แก่พิณเปี๊ยะ ซึง สล้อ ปี่ จุม กลอง แอว กลองทัดสะบัดชัย ต่อมานะคะมาดูภาพตัวอย่างวงดนตรีพื้นเมืองทางภาคเหนือนะคะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นวงสล้อซอซึงนะคะ แล้วก็ภาพที่2วงกลองแอล ต่อมานะคะวงดนตรีพื้นบ้านภาคกลาง ประกอบไปด้วยวงปี่พาทย์พื้นบ้าน วงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์มอญ วงเครื่องสาย ส่วนโอกาสที่ใช้ในการบรรเลงมีความแตกต่างกันไป เช่น วงปี่พาทย์มอญและวงปี่พาทย์นางหงส์นิยมใช้บรรเลงประโคมในงานศพ วงดนตรีเครื่องสายนิยมใช้บรรเลงในงานมงคลต่างๆ เช่น งานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่ หรืองานรื่นเริงต่างๆนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงดนตรีพื้นบ้านภาคกลางที่สำคัญได้แก่ จะเข้ ขลุ่ย ซออู้ ซอด้วง ระนาดเอก คล้องวงใหญ่ ปี่ ฉิ่ง ฉาบเล็ก กรับ โหม่ง เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะมาดูตัวอย่างวงดนตรีพื้นบ้านทางภาคกลาง ภาพแรกนะคะก็จะเป็นวงปี่พาทย์นางหงส์ ส่วนภาพที่สองนะคะก็จะเป็นวงปี่พาทย์มอญ ต่อมาค่ะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคอีสาน ประกอบด้วยเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสาน เช่น วงโปงลาง วงกลองหาง วงแคน เป็นต้น จะเห็นว่าเครื่องดนตรีของภาคอีสาน เช่น โปงลาง เป็นเครื่องตีที่มีเสียงดัง ฟังแล้วสนุกสนาน ครึกครื้น ส่วนแคนเป็นเครื่องเป่าที่มีความไพเราะอ่อนหวาน เป็นต้น ถ้านำเครื่องดนตรีเหล่านี้มาผสมกันนะคะ ผสมผสานกันก็จะทำให้เกิดเป็นเสียงดนตรีที่มีความไพเราะน่าฟัง สนุกสนานเร้าใจนะคะเรามาดูภาพตัวอย่างวงดนตรีพื้นบ้านทางภาคอีสานนะคะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นวงโปงลาง ส่วนภาพที่สองนะคะ วงกันตรึม ต่อมานะคะ วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะคะ ประกอบไปด้วยวงกาหลอ วงปี่พาทย์ชาตรี วงรองแง็ก วงโต๊ะครีม วงดนตรีโนรา วงดนตรีหนังตะลุง วงดนตรีซีละ วงดนตรีมะโหย่ง วงดนตรีลิเกป่า โอกาสที่ใช้ในการบรรเลงนิยมเพลงในงานแตกต่างกันไป เช่น วงกาหลอใช้บรรเลงในงานศพ วงดนตรีหนังตะลุง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงหนังตะลุง โนรา เป็นต้นนะคะ เครื่องดนตรีใช้บรรเลงในวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ที่สำคัญสำคัญนะคะ ได้แก่ ทับ รำมะนา กลอง โหม่ง ฆ้องคู่ กลองชาตรี เกลือโต๊ะ รือบับ เป็นต้นนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างนะคะ ภาพวงดนตรีพื้นเมืองของภาคใต้นะ ภาพแรกก็จะเป็นวงดนตรีโต๊ะครีมนะคะ ส่วนภาพที่สองก็จะเป็นวงกาหลอนะคะ ตัวนี้จะใช้แสดงในงานศพนะคะ โอเค สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะมีแบบทดสอบออนไลน์นะคะ ให้พวกเราทำนะคะ จากนั้นให้พวกเราแคปคำตอบนะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ